สวนมะพร้าวทั้งสวนก็หายไปก็จะเป็นโรคระบาดทั้งหมดเลย
เราเพิ่งปล่อยแตนเบียนบราคอนเข้าไปในกระปุกหนอนข้าวสารนี้นะคะ
ปีนอยู่ประมาณ 70-80 ต้น ต้นไหนขึ้นไปเจองูเขียวก็คือผมไม่ขึ้นเลย
เนี่ยจับนี้ไม่ร้อนอันนี้ยังไม่ร้อนแค่อุ่นๆ
ร้อน
ไม่
สวัสดีค่ะ2องศาวันนี้นะคะปามาอยู่ที่จังหวัดสมุทรสงครามค่ะซึ่งถ้าเกิดพูดถึงผลผลิตที่ขึ้นชื่อในพื้นที่แถบลุ่มแม่น้ำแม่กลองแห่งนี้นะคะก็คือมะพร้าวนั่นเองซึ่งหลายๆพื้นที่เลยทั้งในจังหวัดสมุทรสาครสมุทรสงครามราชบุรีเขาก็บอกว่ามะพร้าวของเขาเนี่ยอร่อยที่สุดในประเทศไทยซึ่งโอเคเรื่องรสชาติเนี่ยเราไม่มาเถียงกันนะคะแต่วันนี้2องศาจะมาพูดถึงเรื่องราวของการปลูกมะพร้าวที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะคะได้ผลผลิตได้มะพร้าวที่ปลอดภัยนะคะไม่มีสารเคมีรวมถึงการผลิตน้ำตาลมะพร้าวแบบดั้งเดิมนะคะที่ปลอดสารเคมีแล้วก็ปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมเช่นเดียวกันนะคะแต่ก่อนอื่นเราไปหาน้องๆ2คนที่มาร่วมรายการกับเราก่อนค่ะ บอกเลยว่าน้องสองคนวันนี้นะคะคนหนึ่งหัวสูงหัวสูงอีกคนหนึ่งก็ติดดินติดดินค่ะอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะ อ้าวนี่สองคนลงมานี่อีกคนนึงก็ลุกขึ้นมามานี่เลยมานี่เลยมาทักทายคุณผู้ชมเลย น้องปอปอนะคะแล้วก็น้องตูนค่ะแล้วทำไมเมื่อกี้ไปปีนขึ้นไปอย่างนั้นอ่ะ
ก็หนูเห็นมันพาดอยู่เฉยๆกลัวน้องเหงาก็เลยไปเล่น
เดี๋ยวก่อนอันนี้ไม่ใช่บันไดธรรมดานะอันนี้เขาเรียกพะอง
อ่า
เป็นไม้ไผ่สำหรับใช้ปีนต้นมะพร้าว
วันนี้เรามาเรียนรู้วิธีการเก็บมะพร้าวเหรอคะ
ไม่ใช่เก็บมะพร้าวธรรมดาไปมาดูการทำน้ำตาลแบบดั้งเดิมเพิ่มเติมคือออร์แกนิกคือเป็นน้ำตาลมะพร้าวแบบออร์แกนิกแบบดั้งเดิมเลย
ดีเลยค่ะเพราะว่าหนูชอบน้ำตาลมะพร้าวมากเพราะว่าหอม
หอมเนอะวันนี้ได้ทั้งดูทั้งกินเลยด้วย
ใช่ โอ
แต่ว่ามา2องศาทั้งทีเนี่ยไม่ได้ชวนมาเที่ยวมากินอย่างเดียวนะคะมาเรียนรู้เรื่องสิ่งแวดล้อมด้วย
้ แล้ววันนี้เราจะได้เรียนรู้อะไรกันบ้างคะ
เดี๋ยวพาไปดูดีกว่าโอเคไปเลย
ไปค่ะ
ทางนี้
เดี๋ยวนี้ก็ปีนขึ้นไปโอ้ ในช่วง100 ปีที่ผ่านมาปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ผลผลิตทางการเกษตรของชาวนาชาวไร่ทั่วโลกเสียหายก็คือแมลงและสัตว์รบกวนพืชนั่นเองค่ะสถาบันวิจัยพืชของมหาวิทยาลัยบอนบอกว่าถ้าไม่จัดการให้ดีสัตว์รบกวนเหล่านี้ทำให้พืชผลเสียหายถึง 18% เลยคิดง่ายๆถ้าผลผลิตควรจะได้ออกมา1ตันนะคะสัตว์รบกวนทำให้เสียหายไปเกือบ200กิโลเลยค่ะซึ่งถ้าจัดการด้วยสารเคมีมันก็เป็นอันตรายกับทั้งเกษตรกรผู้บริโภคและทำลายสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะและนี่คือสาเหตุที่พี่ปามพาน้องๆมาที่นี่นะคะเพื่อดูว่าเขากำจัดแมลงศัตรูพืชของมะพร้าวยังไงโดยไม่ใช้สารเคมีเดี๋ยวจะไปคุยกับพี่เก๋กันค่ะพี่เก๋ทำสวนมะพร้าวออร์แกนิกและเป็นหัวหน้าศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนค่ะ ความแตกต่างของสวนมะพร้าวที่เป็นออร์แกนิกเนี่ยค่ะกับแบบสวนมะพร้าวทั่วไปเนี่ยมันเป็นยังไง
ออร์แกนิกเนี่ยก็คือไม่ใช้สารเคมีเลยส่วนสวนมะพร้าวทั่วไปเนี่ยก็ยังสามารถนำสารเคมีเข้ามาใช้ได้อยู่ค่ะ
แล้วสภาพของสวนมะพร้าวที่ใช้สารเคมีกับสวนมะพร้าวที่เป็นออร์แกนิกไม่ใช่สารเคมีเนี่ยสภาพในสวนระบบนิเวศมันเป็นยังไงคะ
อย่างแรกเลยอ่ะเอาสวนพี่เลยนะสวนพี่ก็จะรกมากก็จะมีต้นไม้หลากหลายเกิดขึ้นเยอะแยะเราก็จะเห็นภาพเบื้องต้นก็จะรกๆถ้าเกิดเป็นสวนเคมีเนี่ยค่ะเราก็จะไม่มีต้นหญ้าสักต้นเลยก็คือเขาจะใช้ยาฆ่าหญ้าฉีดหญ้าหมดเลยหลังร่องก็จะเรียบร้อยสะอาดสวยงาม
แล้วศัตรูพืชตัวฉกาจที่แบบเป็นตัวร้ายที่สุดของมะพร้าวเนี่ยคืออะไรอะคะพี่เก๋
ศัตรูพืชที่ร้ายที่สุดเนี่ยค่ะก็คือหนอนหัวดำเป็นศัตรูมะพร้าวที่ตัวร้ายที่สุดเลยนะคะเท่าที่เราเคยเจอมาเริ่มต้นตั้งแต่ตัวแม่พันธุ์ของผีเสื้อกลางคืนตัวนี้ค่ะไข่ครั้งละ200ฟองแล้วมีอายุ7วันเขาสามารถวางได้เกิน1ครั้งด้วยแล้วก็หนอนหัวดำเนี่ยกินใบมะพร้าวกินผิวมันของมะพร้าวเนี่ยจนมะพร้าวเนี่ยไหม้ทั้งต้นเขากินได้24ชั่วโมงภายในเวลา45วันก็คือเดือนครึ่ง
ค่ะ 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 อืม
ค่ะเขาสามารถกินมะพร้าวเราทั้งต้นคือถ้าเขาไปวางไข่ที่ไหนที่นั่นก็จะมีลูกหนอนตัวเล็กๆอ่ะ200ตัวทางใบละ200ตัวมันก็สามารถกินได้ทั้งสวนพอกินได้ทั้งสวนแล้วภายในระยะเวลาแค่ไม่กี่เดือนสวนมะพร้าวทั้งสวนก็หายไปก็จะเป็นโรคระบาดทั้งหมดเลยก็มีอยู่ครั้งหนึ่งก็เขาเกิดโรคระบาดแถบเนี้ย เกษตรกรทั้งหมดก็เอาสารเคมีระดมสารเคมีที่มีแต่ปรากฏว่ายิ่งใช้สารเคมีเข้าไปตัวหนอนนะคะก็เหมือนเขาเซนซิทีฟแล้วเขารู้ว่าไอ้ตัวฆ่าแมลงเนี่ยกำลังมาเขารีบเข้าดักแด้เลยค่ะแล้วก็รีบเป็นผีเสื้อเพื่อไปวางไข่ต่อเขากลัวตัวเองสูญพันธุ์
อ๋อ โอ้มันฉลาดมาก
มันฉลาดมากเท่านั้นแหละค่ะก็ทำให้คนทั้งชุมชนฉีดยาเพราะฉีดยายิ่งกันเร่งเท่ากับเร่งเขาก็เลยระบาดได้เร็วขึ้นมันเหมือนการเร่งการระบาดมันก็เลยเกิด วงกว้างการระบาดวงกว้างเนี่ยทำให้คนในชุมชนเดือดร้อนหลายๆบ้านแล้วก็ทำทุกวิถีทางมาแล้วแล้วก็ไม่หายแต่ที่สวนที่เนี่ยไม่เป็นหนอนหัวดำพี่ใช้แตนเบียนบาคอน
ค่ะ
แตนเบียนบาคอนเนี่ยก็จะมีหน้าที่หา ตัวหนอนสำหรับวางไข่แล้วหนอนที่เขาจะวางไข่ต้องเป็นหนอนที่กินใบพืช
อ๋อ
ค่ะก็บังเอิญว่าไอ้หนอนหัวดำเนี่ยมันกินใบมะพร้าวใช่ก็ตรงสเปคเขาก็แบบเข้ามาเบียดเบียนก็คือทำให้เป็นอัมพาตแล้ววางไข่แตนเบียน1ตัวจะวางไข่หนอนได้ประมาณ5ตัวและหนอน1ตัวเนี่ยค่ะก็จะมีลูกแตนเบียนประมาณ10ตัว
อืม ค่ะ อ๋อ
ค่ะก็เทียบกับอัตราส่วนของผีเสื้อกลางคืนมันน้อยกว่าเยอะ
อืม
เราจึงต้องเพาะขยายพันธุ์
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาวางไข่เนี่ยเขาก็จะมีไข่เล็กๆอยู่ที่บนตัวหนอนหัวดำ
ค่ะ
พอไข่เล็กๆมันเริ่มโตไข่เล็กๆเหล่านั้นก็จะเป็นตัวหนอนแล้วก็ดูดน้ำเลี้ยงของหนอนตัวที่เขาวางไข่จนหนอนตาย
อ๋อ
แล้วก็สามารถที่จะเอาตัวเองเนี่ยเข้าดักแด้แล้วก็ไปวางไข่หนอนตัวอื่นต่อ
อ๋อ
ภายใน10วันระยะเวลาของแตนเบียนที่วางไข่ในตัวหนอนเนี่ยจะมี10วัน11วันประมาณนี้ค่ะที่นี่ก็เลยเปิดตัวเป็นศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนเริ่มจากชาวบ้านกลุ่มเล็กๆนะคะแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากอารักขาพืชจังหวัดสมุทรสงครามพอเข้ามาช่วย
ค่ะ ค่ะ
support เรื่องอุปกรณ์เล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวให้พี่เก๋พาไปดูตัวแตนเบียนบราคอนดีกว่ามันจัดการกับหนอนหัวดำยังไงแต่ว่าวัน
นอนยังไง
ค่ะ
นี้เราไม่เห็นหนอนหัวดำใช่ไหม
เป็นหนอนข้าวสาร
หนอนข้าวสาร
ค่ะใช่ก็ใช้หนอนข้าวสารแทนเพราะว่าศัตรูพืชอย่างหนอนหัวดำเนี่ยชาวบ้านจะกลัวแล้วก็แอนตี้ไม่กล้าให้เราเอาเข้ามา ก็อาจจะมีผลกระทบต่อด้านจิตใจที่ผ่านมามันร้ายแรงมากสำหรับเขาค่ะ
ให้พี่เก๋พาไปดูวิธีเพาะแตนเบียนโดยใช้หนอนข้าวสารนะคะ
ได้ ใช่ค่ะเราจะไปดูการขยายพันธุ์แตนเบียนบาคอนกัน
โอเค กลัวหนอนกันไหม
ปอปอกลัว
เราจะให้คนที่กลัวที่สุด
พา มาบำบัด <laughs> โอเคไปกันเลยไป
กลับบ้านขนลุก
ไป
ก็เดี๋ยวจะแนะนำนะคะอันนี้คือน้าพินลุงพิวน้าต่อยนะคะเป็น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สมาชิก
ะ
ศูนย์จัดการศัตรูพืชชุมชนตำบลนางตะเคียน้นะคะ
ะ โอ โอเคค่ะนี่กำลังทำอะไรกันอยู่คะขั้นตอน
ค่ะขั้น ตอนนี้เป็นขั้นตอนคัดหนอนออกมาแล้วก็ร่อนหนอนเพื่อไม่ให้มีเศษหรือผงติดในตัวหนอนนะคะเศษลำหรือผงต่างๆเพื่อจะป้องกันเชื้อรา
อ๋อ อ๋
อ๋อ
ค่ะพอเราจับหนอนใส่กล่องเสร็จแล้วเนี่ยค่ะก็จะเห็นได้ว่าเราจะมีตัวเล็กๆที่บินเข้าไปเนี่ยค่ะคือพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของแตนเบียนบาคอน
อ อ๋อ
ค่ะเอาปล่อยเข้าไปพอปล่อยพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เข้าไปเราก็ปิดฝาสีขาวๆที่เราเห็นก้อนๆเล็กๆอันนี้นะคะ
อ๋อ
ค่ะ
คือน้ำผึ้งค่ะ
อ๋อ
ที่เราชุบไว้เพื่อเป็นอาหารของแตนเบียนบาคอน
โอเค
อ๋อ
ค่ะระหว่างที่เขากำลังวางไข่เขาก็มีอาหารแล้วเขาวางไข่เสร็จแล้วลูกของเขาที่ออกมาภายหลังอีก10วันก็จะมีอาหารก็คือน้ำผึ้งเช่นกันจะได้ไม่ตายค่ะ
อ๋อ แล้วข้างบนที่เห็นนี่ก็คือว่ามีเจาะรูเล็กๆๆๆด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เป็นรูอากาศค่ะถ้าเราไม่เจาะรูอากาศเนี่ยก็จะเกิดไอน้ำแล้วก็ความชื้นเกิดขึ้นแล้วอากาศไม่มีหนอนก็จะตายตอนกระบวนการเกาะค่ะเขาก็จะมีเหล็กในค่ะต่อยต่อยต่อยให้หนอนหยุด
ค่ะ อ๋อ ทำแบบนี้นะคะเอียงกระปุกแบบนี้แล้วก็ค่อยๆแง้ม มันก็จะบินเข้าไป
พอแล้วค่ะ
พอแล้วพอแล้วนะคะปิดไว้ แล้วก็ปิดฝา นี่เลย เมื่อกี้เนี่ย เราเพิ่งปล่อยแตนเบียนบราคอนเข้าไปในกระปุกหนอนข้าวสารอันนี้นะคะแล้วก็หนอนข้าวสารยังดูแบบอวบอิ่มเต่งตึงอยู่นะคะที่เห็น คิดว่ามันคงจะเริ่มเจาะไปบ้างแล้วบางตัวดูแบบนิ่งไปเหมือนโดนเจาะนะคะเป็นอัมพาตไปแล้วและนี่ค่ะเปรียบเทียบกันนะคะผ่านไป10วันนะคะ ก็คือตัวหนอนข้าวสารเนี่ยคือแห้งไปแล้วนะคะเนี่ยแห้งตายไปแล้วแล้วก็ที่เห็นรอบๆตรงนี้ค่ะก็คือไข่ของแตนเบียน ใช่ชัดเจนเลย
แต่ให้ใกล้ๆนะ
โอ้ยเก่งเว้ย
จะมีความสุข
โอเค พอยังคะพอไหม
พอแล้วค่ะ
ขั้นตอนการเบียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็น้องๆเก่งมากปรบมือให้ตัวเองหน่อยโดยเฉพาะคุณผู้ชมโดยเฉพาะคนนี้ <laughs> ปอปอคือกลัวหนอนมากแต่ว่าพอมาตอนนี้ก็คือนั่งได้ใกล้มากๆเลย เป็นยังไงบ้างความรู้สึก
ค่ะเพราะว่ามันเริ่มแบบจ้องนานๆเริ่มชินแล้ว
เริ่มชิน
ชินเริ่มชิน
<laughs> คือปามากลัวแมงสาบมากคือถ้าเกิดว่าให้ใกล้ขนาดนี้เราก็ไม่กล้านะแต่นี่ก็คือน้องคือแบบถือว่าโอเคจากที่กลัวมาก
สปิริตมากเลย
ไปอยู่ไกลๆแล้วอะตอนนี้ก็มาอยู่ใกล้
เริ่มขยับเข้ามาใกล้นิดนึง
สุดยอดโอเคนี่คือขั้นตอนการเบียนเสร็จแล้วเดี๋ยวถามพี่เก๋พี่เก๋ขา
ค่ะ
มันคืออะไรคะตรงนั้น
ข้างหลังนี่ก็คือกล่องเลี้ยงหนอนข้าวสารค่ะในกล่องนี้ก็จะประกอบไปด้วยลำนะคะแล้วก็ปลายข้าว
อ๋อ อ๋
ค่ะแล้วก็ไข่
โอ้
อ
หนอนผีเสื้อข้าวสาร
โอเ
แล้วก็มาเพาะ
อ๋อ
ค
เลี้ยงประมาณ45วันแล้วก็นำมาให้แตนเบียนขยายพันธุ์วางไข่
โอเค ซึ่งอันนั้นก็คือมีรำด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะมีลำค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปดูขั้นตอนการอบลำเนาะว่าลำมันทำยังไงมันถึงได้เอามาเลี้ยงหนอนได้
อ๋อ โอเค
อ๋อ
โอเค
ค่ะอันนี้ก็คือถังอบลำสำหรับเลี้ยงหนอนของเรานะคะการอบนี่หมายถึงการนำลำและก็ปลายข้าวอัตราปลายข้าวเนี่ย 1ลำ 4เอาไปรวมกันอยู่ในถังแล้วเราก็จะมีสารอบก็คือการป้องกันมอดนะคะ
ค่ะ อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ถ้าเราเอาเขาไปใช้เลยเนี่ยค่ะก็จะมีมอดเนี่ยเข้าไปอยู่ในหนอน
ในนอนกับเรา
แล้วหนอนเนี่ยก็จะไม่โตอันนี้ก็เลยต้องทำการอบพออบ7วันก็จะเอาสารเนี่ยออกแล้วก็ปิดผ้าบางๆไว้ให้มันระเหยอีก7 วันเราถึงจะเอามาใช้ได้
ค่ะ อ๋อ โอเค
กระบวนการเนี้ยก็14วัน
ซึ่งสิ่งนี้ก็จะเป็นอาหารของหนอน
ใช่ค่ะหนอนข้าวสารก็จะต้องใช้ลำเลี้ยงค่ะ
ใช่ไหมคะโอเค อ๋อ
แล้วลำนี้ก็ต้องห้ามเปียก
โอเค ห้ามเปียก
อ๋อ
ใช่เราเลยต้องปิดสนิทพวกนี้ไว้ด้วยทุกอย่างก็จะต้องดูแลอย่างดี
อ๋อ โอเค
แตนเบนบาคอนเนี่ยเราใช้แมลงปราบแมลงเราไม่ใช้สารเคมี ไม่เป็นอันตราย ต่อผู้บริโภคอ่ะและนั้นเราก็มาฟื้นฟูการทำน้ำตาลแท้แบบโบราณเราไม่ใช้สารกันบูดสมัยนี้โดยมากที่เขาทำกันนะเป็นน้ำตาลผสมเจือปนน้ำตาลทราย แป๊ะแซอะไรนี้หญ้าเราก็ไม่ใช้ยาฉีดเราใช้เครื่องตัดเอาแล้วก็โปะๆไว้หลังร่องเนี่ยมันพอแห้งมันก็เป็นปุ๋ยเป็นตัว
น้ำตาลทรายที่มาจากอ้อยกับน้ำตาลมะพร้าวที่มาจากตัวมะพร้าวเนี่ยมันถ้ามาคิดแล้วเนี่ยคิดว่าอะไรที่มันกระทบกับสิ่งแวดล้อมมากกว่าถามน้องๆอืม
หนูว่าน้ำตาลทรายค่ะ
อืม
เหมือนเคยเห็นข่าวว่าที่แบบเหมือนมีชาวบ้านไปร้องเรียนนะคะว่าแบบมีโรงงานน้ำตาลปล่อยของเสียลงไปในแบบพวกคลองอะไรพวกนี้ใช่
อืม ใช่ใช่เลยก็คือเริ่มตั้งแต่กระบวนการปลูกเลยถ้าเปรียบเทียบกันเนี่ยอย่างมะพร้าวเนี่ยมันก็เป็นไม้ยืนต้นใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็ปลูกได้อยู่เป็น10 ปีไหมพี่เก๋
ใช่ค่ะอยู่ได้ถึง100 ปีเลยค่ะ
โอ้แต่ว่าถ้าเป็นอ้อยเนี่ยมันเป็นพืชไร่อะก็คือตั้งแต่ปลูกจนถึงโตเต็มที่ก็ประมาณสัก9
อ๋อ
เดือน12 เดือนอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วก็ต้องตัดถางปลูกใหม่แล้วที่แย่นะคือกับบางที่ที่เขาอาจจะแบบไม่ได้ใส่ใจเรื่องสิ่งแวดล้อมเนี่ยค่ะเผาก่อนเก็บเกี่ยวเลยจ้า
ทำไมต้องเผาด้วยอะคะ
เพราะว่ามันง่ายกับการเก็บเกี่ยวมากกว่ามันก็แบบไม่ต้องมาลอกกาบใบอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ
ก็เลยมานั่งคิดว่ากับสิ่งที่เรากินเนี่ยพอเรานึกถึงที่มาของมันเนี่ยว่ามันเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมไหมมันก็
ค่ะ ค่ะแต่ก็อาจจะไม่เป็นทุกเจ้านะคะใช่
เป็นเรื่องที่ต้อง ใช่ไม่เป็นทุกเจ้าแต่ก็เป็นเรื่องที่น่าคิดเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะอย่างของเราเนี่ยที่กลับมาผลิตน้ำตาลมะพร้าวแบบดั้งเดิมเนี่ยค่ะที่ทำเกษตรอินทรีย์ที่เราตั้งใจจะผลิตน้ำตาลมะพร้าวออร์แกนิกเนี่ยนะคะเราก็คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมแล้วก็อยากจะ ดึงสิ่งแวดล้อมหรือภาพสวยงามในอดีตเนี่ยกลับมาให้ได้มากที่สุดถึงแม้ว่าในชุมชนเราเนี่ยจะมีแต่ผู้สูงอายุเราก็พยายามนำเรื่องเหล่านี้มาสื่อสารแล้วก็ทำให้ผู้บริโภคมีความเข้าใจมากขึ้นก็รวมๆกันแล้วภาพใหญ่ก็เลยก่อให้เกิดเพียรหยดตาลขึ้นมาให้ดำรงถึงความเป็นอยู่ของชุมชนเหมือนเดิมแล้วก็รสชาติเหมือนเดิม
อืม
รวมทั้งความรักความผูกพันของคนในชุมชนที่มีต่อสิ่งแวดล้อมก็ยังคงเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ก็ตอนนี้เรามาถึงที่แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะ
ได้ค่ะเดี๋ยวก็จะมีน้องเอกอีกคนหนึ่งนะคะที่จะแนะนำชุมชนแล้วก็พาเราไปดูกระบวนการผลิตนะคะ
ค่ะ อ๋อโอเค
ได้เลยค่ะ
ค่ะไป
ค่ะ
เพียรหยดตาลเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนที่ทำน้ำตาลมะพร้าวแบบดั้งเดิมร่วมกับชาวสวนมะพร้าวในชุมชนก่อนหน้านี้การทำน้ำตาลมะพร้าวแท้ๆลดลงไปเยอะเลยค่ะส่วนหนึ่งเพราะว่าสภาพแวดล้อมที่เปลี่ยนไปทำให้พื้นที่ปลูกมะพร้าวได้รับผลกระทบแต่เมื่อมีการดูแลธรรมชาติให้เกิดความสมดุลและรื้อฟื้นภูมิปัญญาดั้งเดิมชุมชนก็กลับมามีชีวิตอีกครั้งค่ะ
สิ่งหนึ่งที่เราได้เห็นในชุมชนนี้ก็คือมันมีการทำน้ำตาลมะพร้าวแต่ว่าอาชีพเนี่ยกำลังหายไปเหลือแค่พ่อพี่เก๋คนเดียวในย่านเนี่ยครับที่ยังทำอยู่แล้วก็ทำแค่แบบประมาณเหมือน20ต้นอะไรเงี้ยครับเรารู้สึกว่าที่จริงมันเป็นกระบวนการที่มันมีเสน่ห์มากเลยกว่าจะได้น้ำตาลมาอะไรเงี้ยแต่มันกำลังจะหายไปอะไรเงี้ยครับพอเรารู้ปุ๊บก็เลยคุยกันกับพี่เก๋ว่าเราน่าจะพอทำอะไรกันได้ไหมเพื่อให้อาชีพเนี่ยมันยังคงอยู่อะไรเงี้ยครับ
เราก็เลยนำเรื่องราวต่างๆของชุมชนเนี่ยเข้ามาเล่าว่าน้ำตาลมะพร้าวผลิตอย่างไรที่มา ของกระบวนการให้ความหวานของน้ำตาลมะพร้าวเนี่ยมีผลกับอาหารอย่างไร แล้วก็ทำให้คนในชุมชนเนี่ยมีความผูกพันรู้สึกรัก แล้วก็หวงแหนภูมิปัญญาอย่างไรบ้าง เพื่อที่จะทำการสื่อสาร แล้วก็บวกกับความเข้าใจโดยรวมอะค่ะให้คนภายนอกเข้ามาถึงเรา
ทำอะไรสักอย่างเถอะเพราะว่าถ้าไม่ทำอะไรเลยมันคงหายไปแน่ๆเราก็เลยรวมตัวกันกับลุงลุงป้าป้าก็เลยมานั่งคุยกันแล้วตอนหลังก็เลยตกผลึกว่าถ้างั้นเราทำเป็นเรื่องท่องเที่ยวชุมชนก่อนดีกว่าแล้วก็เลยตั้งเป็นชื่อวิสาหกิจชุมชนเพียรหยดตาล
เป็นไงปอปอตูน วิชามะพร้าว101
เพิ่งเคยรู้เหมือนกันค่ะแบบหลายๆอย่างเลย
เออ
ตอนนี้อยากไปดูที่เขาทำกันทั้งหมดแล้วว่าเขาทำยังไงอ่ะ
อ๋องั้นเดี๋ยวไปดูกัน แต่ว่าเราไม่รู้เรื่องเท่าไหร่ ต้องให้คนนี้พาไป
อ๋อครับไม่ใช่ผมครับ
โอเค
ใช่เดี๋ยวให้พี่ไก่เนาะพี่ไก่จะพาขึ้นไปขึ้นต้นตาล
อ๋อ นี่คือเป็นอันดับแรกขั้นตอนแรกเลยใช่ไหม
อันดับแรกครับเมื่อกี้ตาลนี่หมายถึงมะพร้าวครับ
โอเค
ใช่เดี๋ยวพี่ไก่จะขึ้นสาธิตให้ดูครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปกัน
ครับ
โอเคค่ะ พี่ไก่ขึ้นตาลในเพียงหยดตาลคนเดียวเลยเหรอะคะ
ครับผมตอนนี้ในเพียรหยดตาลนี้ผมขึ้นเก็บน้ำตาลใสอยู่เพียงแค่คนเดียว
โอ้โห
ครับผม คือในหนึ่งวันเนี่ยเราก็จะขึ้นเก็บน้ำตาล ใส2รอบ
ค่ะ
รอบเช้ากับรอบเย็นเนาะแล้วก็ น้ำตาลใสที่ได้เนี่ยเราก็จะเอาไปทำการต้มเคี่ยวเพื่อให้ได้เป็นน้ำตาลปึกขึ้นมาโดยใช้น้ำตาลใสเนี่ยประมาณ5ลิตร5กิโล กว่าจะเคี่ยวออกมาให้มันเป็นตัวน้ำตาลปึกเนี่ยได้แค่1กิโลจำนวนต้นที่ขึ้นอยู่ตอนนี้ผมปีนอยู่ประมาณ 70-80 ต้นต่อรอบครับ ก็คือ1วันเนี่ยเราก็ขึ้น2รอบก็คือต้นเดิมแหละ
ขึ้นตาลทีหนึ่งเนี่ยต้องเตรียมตัวอะไรบ้างคะ
ก็หลักๆเลยก็จะมีภาชนะที่ใช้รองน้ำตาลนะครับแล้วก็มีอุปกรณ์ส่วนตัวก็คือมีดแล้วก็ safety พวกรองเท้าหรือไม่ก็เสื้อแขนยาวอะไรพวกนี้ครับ
แล้วขึ้นตาลตอนเช้ากับตอนบ่ายมันต่างกันยังไงไหมคะหรือว่าเหมือนกัน
ปริมาณน้ำตาลที่ได้เนี่ยขึ้นอยู่กับช่วงเวลาที่เราใช้ก็คือช่วงเวลากลางคืนเนี่ยยาวนานกว่า จะได้น้ำตาลเยอะกว่าช่วงเวลากลางวันเนี่ยก็คือน้อยกว่าว่างั้นเถอะก็เลยได้ปริมาณน้ำตาลที่น้อยกว่าแต่โดยเฉลี่ยแล้วใน24ชั่วโมงเนี่ยจะได้น้ำตาล ประมาณ 700-800 ซีซีต่อ1ต้น
พี่ไก่คะแล้วถ้าสมมติว่าเราขึ้นตาลตอนกลางคืนเนี้ยเราต้องระวังอะไรเป็นพิเศษ
ก็ระวังพวกแมลงที่ออกหากินกลางคืนอย่างเช่นตัวต่อ แมลงป่องตะขาบ หรือบางทีอาจจะมีงูเขียวอะไรประมาณนี้บางทีต้นไหนขึ้นไปเจองูเขียวก็คือผมไม่ขึ้นเลยลงเลิกขึ้นไป3วันอะไรเงี้ยแล้วค่อยกลับมาขึ้นใหม่อีกทีหนึ่ง
แล้วนี่คือต้นมะพร้าวใช่ไหมคะทำไมถึงเรียกว่าตาลนะคะ
คือจริงๆแล้วเนี่ย คนสมุทรสงครามของเราเรียกวิธีการทำงานว่าการขึ้นตาลเก็บน้ำตาลหรือว่า สอยมะพร้าวเนี่ยคนสมุทรสงครามจะเรียกว่าการขึ้นตาล
อ๋อ
คือก่อนมาจากน้ำตาล
แค่นี้
ใช่ก็คือว่า
อ๋อ
ต่อเนื่องมาจากผลผลิตที่เป็นน้ำตาลแค่นั้นเอง จะเรียกว่าภาวะตาล
แล้วพอขึ้นไปถึงข้างบนต้องทำอะไรก่อนนะคะ
ขึ้นไปข้างบนก็หางวงตาลที่อายุประมาณ 45 วันก็คือว่างวงตาลเนี่ยไม่อ่อนไม่แก่จนเกินไปแล้วก็ค่อยๆเริ่มทำการโน้มจั่นลงมาจะใช้ระยะเวลาประมาณ7วัน
ค่ะ
ค่อยๆโน้มวันละนิดวันละนิดเช้ามาก็ปาดเย็นมาก็ปาดแล้วก็ค่อยๆปรับเชือกโน้มลงมาทีละนิดใช่ไหมครับ
ค่ะ
จนเขาก้มหน้าลงมาพอก้มหน้าลงมาได้แล้วเนี่ยเราก็เอาภาชนะตัวนี้ขึ้นไปรองน้ำตาล
โอ
ค่ะ
้
ก็คือตัวจั่นเนี่ยก็คือเป็นตัวเขาเรียกว่าเป็นช่อดอกมะพร้าวใช่ไหม
เป็นช่อดอกมะพร้าวครับแต่ถ้าเกิดเราไม่ทำน้ำตาลเนี่ย เราปล่อยไว้เปลือกของช่อดอกเนี่ยก็จะบานออกแล้วก็จะเห็นติดเป็นลูกมะพร้าวข้างในออกมา
อ๋อ
คือเราจะต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งถ้าเกิดเราเลือกทำน้ำตาลเนี่ยเราก็จะไม่ได้ผลผลิตที่เป็นมะพร้าวครับผม
เราก็จะไม่ได้มะพร้าว
หลังจากที่ขึ้นตาลเสร็จได้น้ำตาลมาแล้ว เอกจะพาพวกเราไปดูขั้นตอนการผลิตน้ำตาลมะพร้าวแบบภูมิปัญญาดั้งเดิมกันค่ะ
อ๋อนี่เราถึงแล้วใช่ไหมคะเอก
ใช่ครับก็ไอ้น้ำตาลที่เราพี่ไก่เก็บมาเมื่อเช้าอะครับก็เดี๋ยวจะเอามาเคี่ยวที่เตาของลุงเล็กที่เนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ
คือเตาที่เนี่ยก็จะเป็นเหลือเป็นเตาแบบดั้งเดิมเหลือเตาเดียวแล้วในชุมชนเรา
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวเข้าไปข้างในครับไปสวัสดีทักทายลุงเล็กครับให้ลุงเล็กเคี่ยวน้ำตาลให้ดูครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวไปเจอลุงเล็กกันเลยค่ะ เตาตาลบ้านพี่เล็กนะคะเป็นเตาแบบดั้งเดิมในการทำน้ำตาลมะพร้าวนะคะซึ่งตอนนี้ก็เหลืออยู่ที่เดียวในชุมชนแล้ว แล้วก็กำลังดูวิธีการทำน้ำตาลมะพร้าวแบบดั้งเดิมอยู่ตั้งแต่การกรองการเคี่ยวนะคะแล้วก็การใส่แบบใส่พิมพ์เลยนะคะเดี๋ยวตามไปดูน้องๆกันค่ะ
ขั้นตอนแรกนะคะเมื่อได้น้ำตาลก็เอามากรอง แล้วก็ต้มในเตาตาลซึ่งเป็นเตาหลุม เมื่อน้ำตาลเริ่มเดือด ก็ใช้ไม้ไผ่สานทรงกระบอกที่เรียกว่าโคมาครอบ เพื่อให้ฟองที่เดือดแล้วลอยขึ้นมาไม่ล้นออกนอกกระทะ
คืออันนี้มัน Amazing มากค่ะเพราะว่าเนี่ยค่ะมันคือทางมะพร้าวแล้วพอจังหวะที่ มันแบบเดือดเดือดขึ้นมาเนี่ยค่ะมันขึ้นมาเยอะแล้วเนี่ยแค่จิ้มลงไปเนี่ย มันก็จะลดลงไปเลยจุ่มลงไปอย่างนี้ เห็นว่า ไอความเดือดอะความฟองก็จะลดลงไปเพราะว่าลุงเล็กบอกมันมีน้ำมันอยู่
ที่นี่จอด
ทำไมต้องหมุนด้วยอะคะ
ก็หมุนไม่ให้ไหม้ไฟทางนี้จะแรงไฟทางโน้น
ก็เลยต้องหมุนไปเรื่อยๆ
หมุนไปเรื่อยๆ ในจับนี้ไม่ร้อนอันนี้ยังไม่ร้อนแค่อุ่นๆ
ร้อน
ไม่
พอน้ำตาลเริ่มข้นได้ที่ก็ยกลงกรองในผ้าขาวบาง แล้วก็ใช้ไม้กระทุงให้อากาศเข้าเพื่อให้น้ำตาลเหนียวขึ้น ถ้าสีอ่อนลงและเนื้อสัมผัสเนียนแล้วก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ
จริงๆแล้วเมื่อกี้ถ้าที่พี่ไก่เก็บมาเนาะเขาเรียกว่าน้ำตาลใสครับเสร็จแล้วพอมาต้มเมื่อกี้ที่พี่เล็กทำให้ดูครับพอเดือดเนี่ยจะเป็นตัวนี้เรียกว่าน้ำตาลสดที่เราใช้กินเป็นเครื่องดื่มกันครับแล้วพอเราต้มงวดขึ้นไปอีกนะครับมันก็จะกลายเป็นตัวนี้ครับ เรียกว่าน้ำหวานดอกมะพร้าวหรือว่าเนกต้าเป็นคาราเมลยืดๆอย่างเงี้ยครับเสร็จแล้วถ้าต้มต่อให้มันงวดไปกว่านี้อีกแล้วเมื่อกี้ที่ยกลงมาแล้วก็กระทุ้งนะครับแล้วก็ไปเทใส่แบบต่างๆอันนั้นถึงจะกลายเป็นที่เราเรียกว่าน้ำตาลมะพร้าว
อ๋อก็คือเป็นน้ำตาลปึกนี้ใช่ไหมคะ
ก็ปึกหรือปี๊บหรือไงที่จริงมันเป็นแค่ชื่อภาชนะครับ
โอเค
อันนี้เป็นกระดาษนะคะรองขนมปังกระดาษรองคุกกี้
กระดาษ ค่ะ
ค่ะก็จะเอามาใช้แทนพลาสติกนะคะถุงพลาสติกเนี่ยจะทำให้เราต้องใช้แล้วทิ้งไปเรื่อยๆก็เราก็ลดปริมาณการใช้พลาสติกไป
อืม ค่ะ
ค่ะเล็กๆอันนี้ก็จะเป็น ทำจากใบตาลเนาะ
อ๋อ
และเป็นวัสดุธรรมชาติเหมือนกันค่ะ
ตูก็เคยกินแบบน้ำตาลมะพร้าวมาก่อน แต่ว่าไม่เคยรู้ว่าแบบโหวิธีการทำมันจะยากขนาดนี้นะกว่ามันจะได้สิ่งนี้มามันแบบยากมากๆ แล้วก็ต้องใช้เวลาละเมียดละไมความตั้งใจต่างๆของทุกคนมันเยอะมาก แล้วก็ประหลาดใจกับการที่แบบทุกคนยังอยากรักษาสิ่งนี้ไว้ตูรู้สึกว่าสิ่งนี้มันแบบเจ๋งมาก พอนี้ได้พูดคุยได้แลกเปลี่ยนความคิดก็รู้สึกว่าจริงๆแล้วอะอาหารชิ้นนึงจะออกมามันผ่านกระบวนการมาเยอะมากแล้วมันก็มีสิ่งที่แบบเราต้องคิดระหว่างทางเยอะมากๆเลยก็คิดว่าวันนี้กลับไปก็จะเปลี่ยนมุมมองตูนในการกินอาหารประมาณหนึ่งเลยค่ะ
แปลกใจกับวิธีการแบบใช้ธรรมชาติแก้ไขธรรมชาติ ซึ่งแบบบางทีเราอาจจะลืมไปว่าโลกเรามันสร้างมาเพื่อแบบสมดุลอยู่แล้ว การที่ใช้สารเคมีหรืออะไรเงี้ยค่ะ มันไปทำลายแบบระบบนิเวศ อาจจะทำให้แบบอะไรแบบนี้มันเปลี่ยนไป เราย้อนกลับมาสู่วิธีแบบธรรมชาติดั้งเดิมมันก็ แบบดี
กระบวนการผลิตน้ำตาลนะคะทุกขั้นตอนตั้งแต่กระบวนการเพาะปลูกต้นไม้เลยนะคะเราก็จะไม่ใช้สารเคมีอยู่ในแปลงไม่ฆ่าแมลงตัวใดตัวหนึ่งโดยที่ไม่มีเหตุผลแล้วก็ใช้วิธีการควบคุมด้วยแมลงอย่างเช่นการควบคุมหนอนหัวดำมะพร้าวเราก็จะใช้แตนเบียนบาคอนควบคุมการจัดการด้วงมะพร้าวเราก็จะมีเชื้อราเมตาไลเซียมเข้าไปควบคุมที่เราต้องการควบคุมเพราะว่าเราต้องการให้สิ่งแวดล้อมในชุมชนเนี่ยมันกลับมาดี การใช้สารเคมีหรือการผลิตอาหารผ่านกระบวนการสารเคมีเยอะๆคิดว่ามันทำลายสิ่งแวดล้อมกับผู้ผลิต โดยตรงก่อนแล้วผู้บริโภคเนี่ยจะได้รับเป็นอันดับ2คือเราต้องเสี่ยงชีวิตของเราอ่ะเพื่อที่จะผลิตอาหารชิ้นหนึ่งก้อนหนึ่งหรืออย่างหนึ่งให้กับผู้บริโภคอันนี้เราเลยตระหนักว่าถ้าเรารักษาสุขภาพจริงๆหรือรักษาสิ่งแวดล้อมจริงๆเราต้องเริ่มจากตัวของเราก็จะเริ่มจากผู้ผลิตที่สุขภาพดีก็จะมีอาหารที่ดีให้กับผู้บริโภคแน่นอนค่ะ
สุดท้ายแล้วการสร้างความมั่นคงให้กับชีวิตตามแบบฉบับของคนที่นี่เขาบอกว่าไม่ได้อยู่ที่การหาเงินให้ได้เยอะที่สุดแต่คือการสร้างความสมดุลในชีวิตซึ่งสมดุลที่ว่าก็คือการเรียนรู้ที่จะอยู่และพึ่งพาธรรมชาติอย่างถ้อยทีถ้อยอาศัยและปรับตัวเข้ากับความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นโดยอาศัยความร่วมมือกันของคนในชุมชนค่ะ
2องศาสัปดาห์หน้าซีจะพาไปจังหวัดแพร่ ซึ่งเป็นเมืองท่องเที่ยวที่สวยงาม แต่ก็เป็นเมืองที่ได้รับผลกระทบจากวิกฤตโลกร้อนอย่างโหดร้ายเช่นกัน ยังไงก็ตาม ชาวแพร่นั้นมีวิถีชีวิตต่างๆ ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ซึ่งถูกสืบทอดกันมารุ่นสู่รุ่น อย่างเช่นการทำเสื้อผ้าจากหม้อห้อม ด้วยวิธีธรรมชาติ การใช้เส้นใยธรรมชาติ และสีที่ไม่ใช้สารเคมี นั้นจะช่วยเรารับมือกับวิกฤตโลกร้อนได้ยังไง ติดตามได้ใน 2 องศา วันเสาร์หน้า เวลา 5 โมงตรง ทาง ALTV ช่องหมายเลข 4